บวนการหากินกับศพครับ
คนที่ได้รับบาดเจ็บและเพื่อนของน้องเกตที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าในขณะที่น้องเกตถูกยิงเสียชีวิตนั้น น้องเกตใส่ชุดพยาบาลติดปลอกแขนกาชาดด้วย ขณะนั้นกำลังไปช่วยยกร่างของผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บในฐานะพยาบาล แต่กลับถูกยิงด้วยอาวุธความเร็วสูง และทหารก็ห้าม ไม่ให้ ความช่วยเหลือ และยิงปืนเข้ามาตลอดเวลาทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตไว้ได้จึงต้องสูญเสียชีวิตอย่างทรมาน ขณะที่เขายังแต่งกายเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนเนี่ย และใส่เสื้อ คลุมกาชาด ผมถามว่าคนที่ยิงเนี่ยเขาไม่เห็นเหรอครับ ทหาร ที่เมื่อกี้บอกเนี่ยอยู่บริเวณด้านบน นะครับ ของ BTS ชั้น2เนี่ยใช่ทหารหรือเปล่าครับ แล้วก็หมุนไปยิง จุดบริเวณ การตายเนี่ยอยู่ในวัด ปทุมวนารามนี่คือจุดที่ฐาน นี่ครับเสื้อของน้องเกตขออนุญาตท่านประธานเลือดยังเปื้อนอยู่ ผมขออนุญาต คุณแม่เขาแล้วเขาบอกเอามาเถอะท่านสส เสื้อตัวนี้เนี่ย เขาใส่ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนและบอกว่าเขาเป็น หน่วยที่ดูแล คนเจ็บ คนป่วย แต่คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยยิงลงมาครับ จะเป็นใครก็ตามฮะท่านนายกต้องหาตัวมาให้ได้
ขาชาติอยู่นะ แต่ผมยังว่าทหารนั้นมันยิงมาได้ยังไงในเขตในวัด ทุลักทุเลมากชั่ว ลากเอาศพมามั่งเอาคนป่วยเข้ามามั่งคือทหารมันยิงตลอดน่ะ ทั้งที่คนไปหา คนที่โดนยิงบาดเจ็บมาแล้วบางคนเนี่ยโดนยิงร่วงต่อหน้าต่อตาก็มี มันไม่มีแค่6 ศพนะครับมันมีมากกว่านั้น น้องเกดนี่แก ใส่ชุด ไอ้ ขาชาติอยู่นะ แต่ผมยังว่าทหารนั้นมันยิงมาได้ยังไงในเขตในวัด
คุณสัง